กับสวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาเคนค่ะ คุณตาเคนเพิ่นฝันว่า เขามาบอกไปเอาปลาขอนค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตาเคนเพิ่นสิให้โชคให้ลาภแนวใดค่ะก็ไปฟังเบิ่งเอาน้กันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณตาเคนค่ะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะคุณตาเคนค่ะ
อ่า อ่าสวัสดี
ค่ะกราบสวัสดีค่ะ คุณตาเคนค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ
อ่า
คุณตาเคนค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็มาติดตามเรื่องเล่าวแนวทางความฝันกับคุณตาเคนค่ะ ค่ะ คุณตาเคนนี่เพิ่นฝันอีกค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจังใดก็ให้คุณตานี่เล่าความฝันให้ฟังเนาะค่ะเนาะฝันจังใดค่ะ
เดี๋ยวฝันว่าคนสองคนอืมไปใส่เบ็ด ไปใส่เบ็ดถามว่าพากันเฮ็ดหยังล่ะใส่มาใส่เบ็ดนั่นแหล้วว่าซั่นแล้วหมานบ่ล่ะว่าว่านี่นี่ได้ปลาหกตัวนี่เพิ่นว่าเพิ่นอ่าเพิ่นผู้หนึ่งถือเบ็ดผู้หนึ่งอ่าถือปลานะ
ค่ะ
เพิ่นยกขึ้นให้เบิ่ง
ค่ะ
โอ้ถืออยู่น้อว่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะได้ปลา
ได้ปลาหกตัว
เออ เพิ่นเพิ่นใส่เข้ากันเพิ่นว่า
ค่ะ
เออ
เพิ่นไปใส่เบ็ดเข้ากันสองคนเนาะ
เออได้ปลาหกตัว
ค่ะบานนี้ให้คุณตาตีเป็นตัวเลขนี่ คุณตาสิตีเป็นตัวใด
เดี๋ยวคันตีก็สิตีว่าสองหกแปดเนี่ย
สองหกแปด
เออ
ค่ะ
อ่า
ตัวนี้ฝันฝันขึ้นไหนคุณตา
วันได้สองสามคืนนั่นละ
ค่ะ
เออ เพราะว่าก็สิตีจังซี่บ่คนมันสองคนเนาะ
ค่ะ
ก็ได้ปลาอ่าหกตัว
ค่ะ
ก็บานก็ก็ว่าหก
ค่ะ
บานนี้ปลาก็เป็นแปดก็เลยว่าสองหกแปดนะ
ค่ะ ค่ะ
เออ
แต่ว่าก็ได้ยินข่าวว่าคุณตานี่ฝันอีกเมื่อคืนนี่
เออเมื่อคืนก็ฝันอยู่ฝันบานฝันไว้เอ่อนอนอยู่เถียงอยู่ศาอันใดบานก็คนสองคนคือเก่าย่างลัดลงไปไปหาอยู่อยู่เถียงน่ะเฮ้ยอยู่จังไดนอนอยู่นี่บ่เอ่อใหญ่เพิ่นว่า เออว่ะโอ้ยอันข้าวน้ำก็แล้วเบิดแล้วน้อเพิ่นว่า เออแล้วเบิดแล้วละบาดนี้ว่า
ค่ะ
เจ้าบ่ได้รอขึ้นไปทางพี่บ่เพิ่นว่าบ่ว่าโอ้ยข่อยผ่านมาหาเนี่ยป่าหน้าเจ้ามันขอนเด้อเพิ่นว่า
อ๋อเพิ่นมาบอก
ไปเอาแน่เพิ่นว่าแน่มันขอนอยู่ไสเพิ่นก็ชี้มาทางพี่ทางทางนู้น
อืม
ค่ะ
หมู่เจ้าคือบ่เอาซั่นเจ้าเห็นได้ถามเพิ่นบ่ข่อยมาบอกเจ้าเพิ่นว่า โอ้ยคันว่าซั่นข้อยก็ไปเอาแล้วว่ะก็ถือคุไปเบิ่งกันนะว่ะไปแล้วมันเอาขอนนี่ดีบาดขอนยุ่มยำยุ่มยำอยู่ป่า
อืม
มันก็งุ้มผู้เดียวแล้วเอาอยู่ผู้เดียวใส่คุ
ค่ะเป็นปลาหยังล่ะแน่ค่ะ
ฮะ
เป็นปลาหยังแน่
ปลาคอปลาดุกสมาปีอะโลด
ปลาล้วนๆเนาะ
เออ
โอ้ค่ะ
ปลาขอน
ได้หลายบ่คุณตา
ก็ได้หลายเติบเลยอะ
แต่ว่าผู้ผู้มาบอก
แต่ว่าปลาซิวปลาหยังก็มีบ่เอา
ค่ะผู้
เอาแต่ตัวใหญ่
เออ
ผู้มาบอกให้ไปเอาปลาขอนจักเพิ่นบ่
หือก็บ่บ่บ่รู้เพิ่นแต่ว่า
แม่นผู้เก่าอยู่บ่คุณตา
บ่
แม่นที่ไปพ้อใส่เบ็ดพ้อกันบ่
หือบ่แม่นบ่แม่นผู้นั้นเออ
เปลี่ยนหน้ามาอีก
เออ
รอบนี้มาบอกว่าปลาขอน
ถ้าว่าคนก็บ่แม่นคนเฒ่าดอก
ค่ะ
อืมลูก
คนรุ่นราวคราวเดียวกันบ่กับพ่อที่ไปใส่เบ็ด
เออก็ สูสีกันนี่ล่ะ
ค่ะ
ลูกหนึ่งลูกสองไปซั่นน่ะ
ค่ะ
เออ
บัดนี้คุณตาได้ปลาแล้วไปจั่งใดต่อ
ก็เลยเลยไปเอาบาดไปเอาผู้เดียวเนาะ
ค่ะ
ไปเอาปลามาบาดนี้ก็เอ่อม่อนน้อยก็คัดปล่อยลงสาม่อนใหญ่ก็เอาไว้นะ
ได้คัดปล่อยลงสา
เออม่อนน้อยก็บ่เอาปล่อย
แบ่งลงสระพร้อม
แบ่งลงไว้สาเออ
ค่ะ
เอาแต่ม่อนใหญ่พอพอได้มากินว่าซั่นดอก
ได้หลายเติบบ่คุณตา
ได้หลายเติบอยู่ แนวสมาปีแล้วล่ะปลาแนวปลาขอนเนาะ
ค่ะ ผู้เพิ่นไปบอกนี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณตา
ผู้ชาย
ทั้งสอง
เออ
สิบ่แม่นผู้เก่าซะแล้วบ่คุณตา
จักแล้วล่ะจังว่า
เพราะว่าสองคนคือเก่าเนาะ
เออ
ค่ะ เที่ยวนั้นปลาปลาก็บ่ได้นำเพิ่น
คือมาคือ
เพิ่นอาจสิว่าบ่ได้เที่ยวนั้น อาจสิมาให้เที่ยวนี้ก็เป็นได้เดะเนาะ
เออนั่นน่ะจังว่า
ค่ะ
มามาฝันเกี่ยวไปจั่งซี้อีกบ่
ค่ะ แต่ว่าให้คุณตาตีตัวเลขนี่สิตีเป็นตัวไหนค่ะ
เดี๋ยวก็สิว่า8228เท่านั้นแหล้ว
สองคนเนาะ
เออ
แต่ว่ากับบ่แน่เลยคุณตา
เพิ่น ฮะ
งวดนั้นคุณตาฝันว่าได้ปลาได้ปลาสี่ตัวแยกกันขัง
อืม
สำคัญอยู่เด้ปล่อยลงสานี่ก็สิสำคัญคือ
เออน่ะ
ตัวนี้ก็
นั่น
งวดนั้น
แบ่ง
ล่ะจังว่าพิจารณาช่วยกันเบิ่งติล่ะ
เออ ค่ะ คุณตาว่าแบ่งปลาเนาะ
เออ
มันออกมันออกตัวแบ่ง
เออ
เออ
นี่ก็แบ่งลงสานี่
ค่ะ
ค่ะ
นี่แบ่งลงสา
สระ
สาก็สี่ติ
สระก็สี่
ค่ะ
ปลาก็แปด
84บ่นำ
แปดสองแปดสี่จั่งซี้บ่คุณตา
นั่นล่ะจังว่าพิจารณาช่วยกันเบิ่งล่ะ
คุณตามักตัวใด
โยเขามันว่ามั่นใจเนาะคนสองคน บอกไปเอาปลาปลามันก็เป็นแปด
ค่ะ
ค่ะ
สองคนมันก็มันก็เห็นเฮ็ดให้เห็นสองอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มันก็สิสองแปดแปดสอง
ค่ะ
เออ
แต่ว่า
ผู้ชายนามหยังคุณตาผู้ชาย
ฮะ ผู้ชายก็น้ำหาน้ำหกไปพู้นแหล้วคันสิแปลไปซั่นดอก
ถ้านามห้านามหกถ้าตีเป็นหกเนาะ
เออ
แปดสองหกหรือ
คือคือเอา
สองหกแปดเป็นก็เป็นตัวเลขตัวเดียวกันที่คุณตาตีฝันแต่หลายมื้อแล้วเนาะ
เออ
หรืออาจสิอยู่บ่คุณตาตัวเลข
มัน ฮะ
ตัวเลขบ่แม่นอยู่แล้วบ่
จักจะว่าติล่ะ
เอาให้คุณตาตีมาให้ท่านผู้ชมไปเป็นแนวทางแหน่
มันสิไปจั่งใด
ตี
ฮะ
ค่ะ
สามตัวนี่ คุณตาสิตีตัวใด
สามตัวก็เอาเก้าที่ใส่เก้าสองแปดเก้าก็เพิ่นคุณตานี่ล่ะ
เก้า
เก้าสองแปด
ผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวแบงลงสานี่บ่เอาเลยแม่นบ่คุณตา
จักแหล้วแนวแบ่งลงสาสิเอาไปบ่
เอากันไว้นำแหน่คุณตา
เก้าสองแปดแล้วก็เก้าสี่แปดติ
ค่ะ
เพอแบ่งลงสาเด้
ค่ะ
เก้าสองแปดกับเก้าสี่แปด
เออ
ว่าคุณตาเป็นผู้เฒ่า
เออ
ผู้ชายก็สอง
เออ
ถ้าสิ
นี่ล่ะคัน
ถ้าสิตีผู้ชายเป็นนามหกก็ตัวบนมันก็มีแล้วเนาะคุณตาเนาะ
เออเออ
ตัวให้ไปก่อนก็มีแล้ว อาจสิเป็นสองหกแปด ตัวเก่าก็ได้ก็ให้ท่านผู้ชมไปพิจารณาเบิ่ง
เออ มันมันมันคล้าย มันคล้ายๆกันกับอันอันเขาใส่เบ็ดนั่นเด้
ค่ะ
ค่ะ ขายขายกันเนาะ
อ่าอ่าคล้ายๆกันเด้
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามาตีน่ะ
ค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดแปลได้ตัวใดก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะเนาะ
เออ
เพื่อเป็นแนวทางแก่ท่านผู้ชมท่านอื่นค่ะ
เออ
ความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
มันก็บ่มีหยังดอกมีเท่านี้ล่ะ
ค่ะ
เออ
ขอบคุณแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่เราให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮารับชมรับฟังเนาะค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
อา
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่
สรุปตัว
ะ
ะ
เลขของคุณตาเคนเนาะค่ะ ตัวเลขของคุณตาเคนค่ะสองหกแปดค่ะเก้าสองแปดเก้าสี่แปดค่ะ เพิ่นฝันว่า มีคนมาบอกให้ไปเอาปลาโคนค่ะ คุณตาเคนเพิ่นตีเป็นสองเนาะค่ะสองคนหกก็คือปลาหกตูค่ะปลากระแปดค่ะ เพิ่นฝันคลิปก่อนหน้านี้เนาะค่ะ แต่ว่าเก้าสองแปดค่ะ คุณตาเคนฝันว่าเขาบอกไปเอาปลาคอนค่ะ เขาบอกไปเอาปลาคอน เพิ่นตีเก้าก็คือผู้เฒ่าเนาะค่ะสองก็คือคนสองคนค่ะแปดก็คือปลาค่ะ ได้แบ่งลงหน้องสาค่ะ เพิ่นกตีผู้เฒ่าเก่าสาสี่ปลาแปดเนาะค่ะเก้าสี่แปดค่ะเลขของคุณตาเคนค่ะ วันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสานกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะ ถ้าบ่ทันได้กดติดตามป้าบนคนอีสานขอฝากส่องป้าบนคนอีสานกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกามีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่สุกๆหมานๆลำลำด้วยๆเฮ่งๆปังๆ กับตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ